มื่อมีผู้ชายคนหนึ่งครับแต่งชุดนักรบโรมันหรือกรีกคล้ายกับนักรบสปาร์ตัน
ผมเห็นเขาอยู่ตรงใต้สะพานทางด่วนตรงหัวโค้งตรงยูเทิร์นกลับรถเริ่มบิดออกตัวตรงนี้มาแค่ระยะสั้นๆ
This is Sparta!
บุก บุกมันบุก ฆ่ามันเลยไป
This is Sparta!
ชัยชนะครั้งนี้ชัยชนะครั้งนี้ เราจะต้องเอากลับมาให้ได้ อย่าให้พวกเจ้า นึกถึงลูกเมียเอาไว้ และเอาชัยชนะกลับมาที่บ้านเมืองเรา มีโล่หรือยัง มีดอะกระบองโล่ไม่มีเหรอ จะไปสู้ศึกครั้งนี้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น เอาไปแล้วชิบหาย บุกบุกมันบุก บุก เจ้าพร้อมศึกหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราจะเอาชัยชนะกลับมาพร้อมแล้ว เราจะลุยกับมัน ข้าศึกครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมเสียพี่น้องข้าและแผ่นดินข้าเอาจริงนะรอบนี้เอาจริงนะ
This is Sparta!
บุกไปเลยบุกไป
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
จงอย่ายอมแพ้
เด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะคิด